กับผมกับ EP ที่ 19 นะครับ ช่างนึกพาไปซื้อ วันนี้ที่พา มาเอารถนะครับมาเอารถที่ซื้อไปแล้วอยู่ พัทยานะครับอยู่พัทยา เป็น NKR นะครับ NKR 130แรง ปี45นะครับปี45เป็นตู้นะครับ น้องไส้ให้ซื้อไปถ่ายแล้วนะครับ โอ้ตู้เหลียดมางามแท้ เหลียดเลยตัวน่ะ โอ้ยรถในไปใส่กันเนี่ยแต่มึงบ่ได้เงิน เอ้ย ไปมาลงไปเบิ่งกันครับ ลงไปดูกันมางามกันถึงรถไหม โอ้ตายตาย ส่งรูปให้ว่างามปะนี่นะครับส่งรูปให้ว่างามปะนี่รถ โอ้ยางใหม่6เส้น โอ้เสร็จจนเหลี่ยมที่ดีว่ะ ยางไม่6เส้นเลย ส่วนหมดเลย โอ้ยยก
กำลังค่ะ
สีฟ้าผม เรียกว่า เป็นรถอหย่างไรเนี่ย เนาะ
ไม่หาปากไฟ
เออไม่ว่าปลั๊กไฟเสีย เป็นรถอหย่างวะ
แม่ตอนที่หนีเลยดิพอรถที่หนี
รถผู้ใด รถขวางอ่ะงานเลยที่ละ ใช้รถตะบอลนี่เหรอ แก้ออกมาก่อน
ยังไม่
แก้ออก
ยังไม่สายเลย
นี่ แม่นตาแปงมาบอกไปเมื่อกี้
บ่ว่าแปลงเป็นหัวบวชหรือว่า
โอ้ โอ้รถงามแห้งนะครับ รถงามแห้ง สวรรค์เลย มาเห็นรถสวรรค์เลยนะครับ บัดส่งรูปให้คือว่าเป็นแท็กซี่รถอ่ะ โอ้บ่ได้ตั้งเป้าไว้ว่ารถสีงามปานนี้นะครับบ่ได้ตั้งเป้าเลยไว้เลยว่ารถสีงามปานนี้ เปิดเบิ่งที่ล่ะลูก
เปิดบ่ได้ นี่
เออพอดีแหละยามเมียหลาก็นอนนี่พอดี
บ่
เอา ก็สำบายตัวพวกนั้นไม่ว่าดีอ่ะ
คนนี้คนเรื่องเนี่ย
มันแก้อาบน้ำอยู่บ่ แม่นรถอีหยังโรงเรียน วัฒนานุศาสตร์
ไม่รู้ยัง
โรงเรียนเหรอ
รถโรงเรียนก็เป็นจังซี่
โรงเรียนเอาคู่ทางนี้เด็กหน่อยอันหลัง
หัวคู่ถือของเรียน
โอ้
บริษัทวินัยสยามทำ
อย่างเรียเดียงไม่เลย
บริษัทไม่บริษัทอะไร สยามทำนมจำกัด
ทีแรกเอาเราได้หนีรถอ่ะ
เด้เสียงอ้อมๆอยู่
อยู่ในห้องน้ำบ่ ใช่เบิ่งรถว่า
โอ้เดิมแห้งเดิมแห้ง บ่ได้ตั้งเป้าไว้เลยว่ารถสีงามปานนี้นะครับ ใส่จิกเลย ถือว่าเกินคาดอยู่ เดี๋ยวรอกุญแจแป๊บหนึ่งนะครับ น้องเขาอาบน้ำอยู่ เนี่ยวันที่ยาสูบเอาไว้ไส โอ้ยางไม่หกเส้นเลย ผมเบิ่งไงสั่นสิเบิ่งก่อน
อืม
แม่นเพราะมัน
พออยู่เนาะ
โอ้ยเดี๋ยว เอาบ่เปลี่ยน
โดนแล้วของาน
เขาไม่เขาว่าเขาเนี่ย
สังสรรค์บ่
เอาแต่โอ้โห
สังสรรค์เนี่ยน้อย
สังสรรค์ตัวของเจ้า ใช้กุญแจรถ
แกอยู่บ้านคุณ
อ๋อ
เอาไว้ทำกันก็ได้
เป็นไง
ไม่เสีย
ของผู้ใดอยู่นี่ของอยู่นี่
แม่เนี่ย แม่เราอยู่ร้าน
มาฟังไว้กันฟังไว้กันเดี๋ยว ถูกที่งานกันสิตัว
แต่ไม่เคยเห็นเดียวเนาะ
เนี่ย ไม่เยี่ยม มีแอร์ด้วย
แกเราไปเติมยามาเนี่ย
ต้องเติมน้ำยา
ท่านไหน
โอ้รถเดิมดีครับนะครับ เดิมดีมากงามทำใดเบิ่งเอารถนะครับ เจ้าของรถดูแลดีครับนะครับ ของเดี๋ยวเอาไปล้างหมดเลยว่าเพิ่นเฮ็ดมาแบบนี้เลยป้าดูแลรถดีครับเนาะ เนี่ย ยังอยู่ไหมหรอ
โอ้แค่มาเลยสนุกเลย
ดูแลรถดีครับว่า ซ่อมรถใหม่ เป็นปี45นะครับเป็นปี45 130แรง มือเดียวเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดง โอ้เจ้าของรถดูแลรถดีครับนะครับ เดี่ยมมองเลย ยางใหม่6 เส้น มวยมองสีเบ้าสีว่านะครับรถไม่ปะนี่ มักแห้งเลยนะครับเกินคาด มากๆเลย เดี๋ยวเอารถกลับไปอู้กันนะครับเอากลับไปอู้กันเราจะมาว่ากันอีกเทีนึงนะครับ สำหรับ EP ที่19นะครับช่างนึกพาไปซื้อเอาไว้สำนีก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวรถคันนี้จังไปว่ากันอยู่ห้องอีกเทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ